ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาแนะนำเพื่อนๆในวิธีการปอกทุเรียนนะฮะให้ทุเรียนไม่ช้ำและก็สวยนะฮะออกมานี่เนื้อสวยสมราคาเลยนะฮะถ้าเราปอกเป็นนี่ก็โอเคนะฮะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะ มีดในการใช้ปอกทุเรียนเนี่ย ต้องใช้ประมาณนี้นะ นี้อันนึง แบบนี้อีกอันนึงนะฮะ แบบนี้อีกอันนึงเนี่ยถ้าได้สามอย่างนี้ยิ่งดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อ่าขั้นแรกต้องใช้มีดตัวนี้ก่อนนะฮะมีดตัวเล็กๆนี้ก่อน พูดง่ายๆคือนำทางก่อน นะ นำทางก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ นี่ยาวหน่อย นี่นะตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เรากรีดออกเลยนะเราตัดออกเลยเราหั่นออกเลยเนี่ย เอาออกนี่เลยนะ เนี่ย เสร็จแล้ว มีดตัวถัดมาคือตัวนี้ ตัวนี้กรีดได้เลย เนี่ยกรีดได้เลย นี่นะมันจะมีร่องมันอยู่นะ เราต้องดูต้องให้มันตรงร่องมันนะ เนี่ย ดูนะฮะ ปึ๊บนี่เลยเป็นไง เนี่ยเพื่อนๆดูแล้วเป็นไง ทุเรียนลูกนี้เนื้อเป็นไงนะ อ๋อดูชัดๆเนี่ย อ่ะฟึบนี่เลยง่ายๆ เห็นไหม ออกมาเลย เนี่ยจะเห็นว่าเนื้อทุเรียนนี่สวยมากนะฮะเนี่ยสังเกตดูถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ช้ำนะครับครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะครับสวัสดีครับ